สวัสดีครับพบกับผม SHIRO MOE GAME นะครับ วันนี้เราก็จะมาถ่ายคอมโบตามคำขออีกเช่นเคยนะครับ คอมโบที่ชนะในรอบที่แล้ว ได้แก่ Cobalt Dragoon ห้าหกศูนย์ Fat พบกับนะครับ Impact Deck หนึ่งหกศูนย์ Low Fat มา ขอลองชุดสองอันพร้อมกันรอบหนึ่ง รู้สึกไม่แรงเท่าที่ควร หัดชุดดีแล้ว หนึ่งศูนย์ Cobalt Dragoon นำไป โอ้กระเด็นไปไกลเลย เอาฟินิชนะเมื่อกี้ ออกไวจัด สามต่อหนึ่ง สี่ต่อสาม ผัดกันออกสามแต้ม งั้นรอบนี้จะเฉียงหน่อย ขอใหม่ครับ ขอใหม่ เฉียงเกิน เป็นสามต่อสี่อยู่นะครับ คอบอลดรากูนนำ เป็นห้าต่อสาม โดนดูดหมุนแน่ ถ้าอย่างนี้ หก ต่อสาม อุ้ย โดนดูดหมุน เป็นชัยชนะของ Cobalt Dragoon ห้าหกศูนย์ Fat นะครับ นี่ ตัวต่อไปเป็น Night Shield เก้าหกศูนย์ Last นะครับ เชียร์ Night Shield นะฮะ รอบนี้ เหมือนจะโดนดูดหมุนไหม อุ้ย ดากุนตั้ง แต่ว่ายังเป็นชัยชนะของ ไนท์ชิล หนึ่งต่อศูนย์ ตกใจตรงดากูนตั้ง ขออภัยครับ หลุดมือ สี่ สี่ต่อศูนย์นะครับ ไนท์ชิลนำ โอ้ย จะโดนดูดหมุนไหม เหมือนจะโดนดูด มัน เหมือนจะเสมอนะ มองสูสีมาก เป็นสี่ต่อศูนย์อยู่นะครับ ฉิวเฉียดมาก แต่ผมมองเหมือนดาคูนได้แต้มนะ ถ้าดูผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นหนึ่งต่อสี่นะครับ ไหนชิวเอาหน่อย เอ้ย เป็นห้า ต่อหนึ่ง เฮ้ย ไนท์ชิลได้แต้ม หกต่อหนึ่ง ไนท์ชิลเป็นฝ่าย ชนะไปนะครับ ตัวต่อไปที่ต้องมาเจอกับไนท์ชิล นั่นก็คือ ซามูไรเซเบอร์ สี่หกศูนย์บอลอ่าเป็น stamina นะ ผมจะ shoot ก่อนนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ ซามูไรเซเบอร์เป็นฝ่ายนำ กระโดดเข้าทีเดียว สามต่อหนึ่งไนท์ชิลนำนะครับ สองต่อสามซามูไรเซเบอร์ได้แต้ม อุ้ยซามูไรโดน แต่ว่า burst finish ห้าต่อสองนะครับ ไนท์ชิล ได้แต้ม สามต่อห้า ซามูไรเซเบอร์ได้แต้มครับ อุ้ยดากอนิกเบรก โดนเพลงดาบดารา สี่ต่อห้า เอาหน่อยนะ ว่าเชียร์ไนท์เชลแล้วเชียร์ตัวต่อไปมากกว่าเพื่อนอีก ในรอบนี้นะ โอเค สกอร์เป็นห้าต่อห้า ซามูไรเซเบอร์ตีเสมอขึ้นมาแล้ว หกต่อห้า ซามูไรเซเบอร์เป็นฝ่ายนำ เหมือนจะเป็นเจ็ดต่อห้าเลย สกอร์เป็นเจ็ดต่อห้า ซามูไรเซเบอร์ สี่หกศูนย์ บอลเป็นฝ่ายชนะนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวที่เชียร์ที่สุดใน รอบนี้แล้วนะฮะ ในรอบการแข่งขันรอบนี้ ไดเกอร์ สแลช เจ็ดเจ็ดศูนย์ ยูไนท์ เชียร์มาก เชียร์มาก อ่า เหมือนเดิมนะครับ stamina ชุดก่อน เอ้ย สามต่อศูนย์ ดิเกอร์สแลช นำไปหรือพยัคฆ์ขาวนั่นเอง อุ้ย ดีเกือบออกสองแต่ว่า สกัดมาได้ หนึ่งต่อสาม ซามูไรเซเบอร์ได้แต้ม อุ้ยศูนย์เจ็ดไปคู่สนาม สองต่อศูนย์ ซามูไรเซเบอร์เป็นฝ่ายนำ ไม่ใช่ไม่ใช่นำสองต่อสามขออภัย เรียกผิดเพลินไปหน่อย สามต่อสาม ซามูไรเซเบอร์ตีตื้นขึ้นมา ดิเกิลสแลช ห้าต่อสาม เมื่อกี้ควบตีสวยมาก เกือบห้าเท่าแล้วไหมล่ะ สี่ต่อห้านะครับ เบเบาลอยข้ามอีกตีมไปออโอเวอร์เลย เป็น สกอร์เป็นห้าต่อห้านะครับ เฮ้ย โอ้เสียดาย เป็นชัยชนะของซามูไรเซเบอร์ ศูนย์หกศูนย์ไอ้สี่หกศูนย์บอลไปนะครับ เสียดายพยัคฆ์ขาวไม่เข้ารอบ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ Stamina ชุดก่อน ตัวต่อไปก็เป็น Phoenix Wing หนึ่งหกศูนย์ Fat นะครับ สองต่อศูนย์ ฟีนิกซ์วิงเป็นฝ่ายนำ สี่ต่อศูนย์ ฟีนิกซ์วิง เป็นฝ่ายนำ ว่องไวว่องไว อุ้ยขออภัยหลุดมือครับหลุดมือ หนึ่งหกศูนย์โดดกลับมา หนึ่งต่อสี่ซามูไรเซเบอร์ได้แต้ม สองต่อสี่ซามูไรเซเบอร์ได้แต้ม หลุดจริงๆไม่ควรจับแบบนั้นนะมันเจ็บนะบอกก่อน อุ้ย เมื่อกี้เสียว สามต่อสี่ซามูไรเซเบอร์ได้แต้ม สี่ต่อสี่ซามูไรเซเบอร์ได้แต้ม ดอกเดียวจังๆเท่านั้น หกต่อสี่ ฟีนิกซ์วิงได้แต้ม ล้มไปแล้วนะโดดขึ้นไม่ได้เพราะหนึ่งนะถ้าเป็นสามหรือเก้านี่น่าจะล้มยาวไป ห้าต่อหก ไม่ว่าเบไหนก็มีโอกาสชนะนะครับมาร่วมเชียร์ไปด้วยกัน หกต่อหก และเบนี้คือเบตัดสินของสองตัวนี้ ซามูไรหลบค่อนข้างสวยนะ เป็นชัยชนะของซามูไรเซเบอร์ สี่หกศูนย์ บอล แล้ววันนี้ผู้ท้าชิงคนสุดท้ายได้แก่ สกอร์ปิโอ สเปียร์ หนึ่งหกศูนย์ รัสนั่นเอง หนึ่งต่อศูนย์ ซามูไรเซเบอร์เป็นฝ่ายนำ ซามูไรโดดจากหลุม สองต่อศูนย์ เป็นสองเท่านะครับ สกอร์ปิโอ สเปียร์ เพลงดาบดาราที่หนึ่ง ดาราจรัสแสง เป็นสองเท่านั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ เป็นสามต่อสอง สี่ต่อสอง วงวิ่งแปลกๆ ห้าต่อสอง หกต่อสอง ไม่รู้หลายคนสังเกตไหม คือซามูไรเซเบอร์วิ่งมาสวยมากนะ ไต่มาปุ๊บ แต่ว่าไม่เต็มวง อาจจะเพราะว่าน้ำหนักตัวเองเยอะด้วยแหละมั้งครับ ทำให้ถ้าเกิดแบบแรงไม่ถึงจริง น่าจะเข้า extreme ไม่ติด อันนี้พูดเฉยๆนะ ไม่รู้ว่าจะชัวร์ไหม มา เดี๋ยวรอบนี้จะชูดสุดแรงเลย ต้องแรงมากจริงๆ ได้แต้มไหม โอเค เป็นสามต่อหกนะครับ ต้องชูดสุดแรงจริงๆนะ อันเล่นไปนานๆติดแรงนะเนี่ยตัวนี้ อันแน่ หลุดอีก ทำไมอ่ะ อ๋อ ผมดันมาไม่สุดแน่เลย โอเค ทำไรเคาน์เตอร์สวยเมื่อกี้ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ สกอร์ ต้องเป็นคนที่มีแรงเยอะและเล่นเก่งจริงๆสกอร์ถึงจะเล่นดีนะ รอบนี้ก็เป็นชัยชนะของ ซามูไรเซเบอร์ สี่หกศูนย์ บอลนั่นเอง ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันให้เข้ามาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ